ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ย มาก็แฮมน้อยแล้วจุดครับทำหน้าที่บรรยายเกมข้างสนามอาจจะมาดึกหน่อยครับนะครับ แต่ก็มา ลูกพี่ใหญ่นัดไก่แจ้ไม่ได้มาครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดที่ สนามพุทธบูชาซอย39ละครับนะครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาใหม่ๆด้วยนะครับ คู่ที่ท่านผู้ชมดูขณะนี้นะครับ ที่กำลังทำการแข่งขันฝั่งผู้บรรยายเสื้อสีเขียวเข้ม ตักห้วยขวางหรือตักลัดวิถีนะครับค่ายของลัดวิถี นะครับเดินสายควงคู่กับ เสี่ยมดโมบายนายใหญ่ประจำค่ายวงเวียน22กรกฎาคมละครับนะครับ ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายจะเป็นไหมนะครับไหมดาวคะนองหรือเจ้าไหม นะครับแล้ว ทางด้านของเจ้าไทยสแกงามใส่เสื้อสีเขียว คาดสีส้มนะครับ เหลี่ยมแปรเสิร์ฟแปรข้ามและข้ามระหว่างเจ้าไทยแล้ว เจ้าตักลาดวิถี
เต็ม เจ้าภาพไม่บอกไว้ด้วยเจ้าตะกอน
ทักทายลูกแรกครับ เปิดง่ายๆครับ เต็มข้อแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ1-2ครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่ฝั่งพี่ใหม่ครับ เปิดขึ้นง่ายๆ เจ้าตักห้วยขวางเนี่ยออกรายการใหญ่ๆที่สนามเสรีไทยมาแล้วนะครับตักห้วยขวาง นะครับก็ถือว่าระดับฝีเท้าต้นๆระดับเมืองไทยแล้วครับสำหรับตักห้วยขวาง นะฮะ ออกรายการที่ ช่องไทย PBS มาแล้วครับหลังเท้า เกมเสิร์ฟครับ ไวมากครับเสียโมดโมบายครับ โอ้โหตักห้วยขวางนี่ครับจังหวะนี้ครับเจ้าไทยสแกนงามครับมีซันแบ็กด้วยฮะ โอ้โหจังหวะนี้ครับ
ผู้สุดท้ายนะครับโล่ทีละ1 บาทครับ
3-1ครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่มวดโมบายครับ เปิดด้วยซ้ายไปไหนครับ เสิร์ฟดีครับจังหวะนี้ โมดโมบายเนี่ยมาที่สนามพุทธบูชาเป็นประจำครับ นะฮะช่วงหลังๆก็แพ้บ่อยครับ คู่กับวิทย์ปืนใหญ่ก็แพ้ให้กับ ทางด้านของเจ้าแป๊กแล้วก็ เท่ชัยภูมิครับ เต็มข้อแล้วครับ สวัสดีนะทั้ง103ท่านด้วยผ่านบนหน้ากระดาน Facebook ของโยกันเทพนะครับ วันนี้กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเป็นการจับนะครับจับ ถือเอานะฮะไม่มีขาตั้งกล้องมาครับนะครับเมื่อกี้ก็พัก นอนอยู่ข้างล่างเทพโยก็บอกให้มาไลฟ์สดให้หน่อย นี่ครับ ขึ้นจังหวะง่ายนะครับโอ้โห ตักห้อยขวางนี่ก็เตะ เต็มรอบเลยดีนะห้อยหัวโดยโดดขึ้นสวยด้วยนะครับ4-1ครับเกมล็อกกันไปล็อกกันมาครับ เช็คด้านซ้ายมาครับ โอ้โหจังหวะของเจ้าไทยครับ เจ้าไทยนี่ถือว่าพัฒนามาครับขึ้นมาแลกกับตักห้อยขวางรุ่นพี่ครับนะ ถือว่าสดมากครับ เจ้าไทยโชว์ฟอร์มล่าสุดเนี่ยต้องอยู่กับหลวงพี่ป้างครับนะฮะ 3-3 ชนะค่ายของอมรชัยไปครับนะฮะ เจ้านี้เจ้ายาวอมรชัยแล้วก็ นายใหญ่ประจำค่ายอมรชัยป๋าแดงอมรชัยนะครับก็ชนะไป 3-3 นัดล่าสุด ส่วนนัดเมื่อกี้ทางด้านค่ายของป๋าแดงอมรชัยก็แพ้ให้กับเดี่ยวแปรข้ามฟรี โดพุทธบูชาต่อ 2-1 ครับนี่กับยาวอมรชัยชนะด้วยสกอร์ 13-8 ครับนะฮะถือว่าช่วงท้ายเกมได้รับอาการบาดเจ็บแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ สำหรับโดพุทธบูชาครับก็คว้าเงินรางวัลไปครับ 10,000 บาท จังหวะมาแล้วครับ6-1 ครับ ห่างกัน5แต้ม โยงด้านหลังของเจ้าไทยแล้วครับ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าทางด้านพี่ไหมเนี่ย ไม่สามารถที่จะประคับประคองจังหวะของเจ้าไทยเหมือนพี่ป้างนะครับ พี่ไหมกับพี่ป้างเนี่ยเป็นรองกันเยอะครับนะฮะ จังหวะ ไม่คงเส้นคงวาครับในการยก ก็ต้องเตะยากแล้วครับสำหรับเจ้าไทยสแกงาม นี่ฮะ1-7ครับ โอ้โหเตะห้อยหัวได้ดีครับ7-1ครับ โอ้โหเกี่ยวด้วยซ้ายครับพี่ไทย ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วครับ ครับ คู่ไหน คุณไม่ลงรายการเนี่ยคุณจะได้พากได้ไง คุณลองเจอกับนั่นนี่ค่ายของปีนังเนี่ยคุณไส้แตก
หาแวนหาสิบกว่าให้ลูกพี่ไว้นั่นนี่
ใครครับ
ตัวเลยดิ
<laughs> ครับ
หาแวนหาสิบกว่าให้นุ่มจุฬา
ผมครับคำว่าจุฬาเนี่ยไม่ธรรมดานะผมบอกว่านะ
65
<laughs>
ยกยกยก
โอ้โหเต็มจังหวะครับ1-7ครับ จังหวะขึ้นง่ายๆครับโอ้โหนี่ฮะ ก็ต้องบอกว่าประสบการณ์คนละกระดูกแล้วครับกระดูกคนละเบอร์เลยละครับสำหรับ ทางด้านของเจ้าไทยสแกงาม จะมาเทียบชั้นกับทางด้านของ ตั๊กห้วยขวางเนี่ยก็ถือว่าคนละกระดูกนะ ละครับนะฮะแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะสู้ต่อไปครับนะฮะพัฒนาฝีเท้ากันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ไม่ยอมแพ้ครับสำหรับเจ้าไทยสแกงาม เกี่ยวหรือขวาง่ายๆครับโอ้โหกลางก่อนแล้วครับแกด้วยหลังเท้าได้ดีครับเกี่ยวขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหเต็มข้อครับจังหวะนี้ จังหวะของเจ้าไทยสแกงามเนี่ยผมต้องยอมรับเลยมีความคล่องตัวมาก เป็นวัยรุ่นที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งแล้วครับทางด้านของฝั่งทน 2-7ครับ เข้าช่องกลางมาบ้างครับ เกี่ยวด้วยนะครับ เกี่ยวได้เลยครับจังหวะนี้ โอ้โห เจ้าไทยอุตส่าห์เกี่ยวได้ครับจังหวะเมื่อกี้เกี่ยวด้วยขวาง่ายเลยครับสำหรับเจ้าไทย พัฒนากันอย่างมากครับสำหรับเจ้าไทยครับดูฮะถอดเสื้อแล้วครับ สวัสดีไปยังคุณนัทไก่แจ้ด้วยนะครับ ลูกพี่ใหญ่ไม่มาวันนี้ก็ ไม่รู้ไม่เป็นบรรยากาศเลยลูกพี่ใหญ่ไม่มา <laughs>
7-2
7-2ครับ กระดกคู่ด้วยหัวง่ายครับเจ้าไทยสแกงาม จังหวะนี้ ก็ต้องสาดยาวๆมาแล้วครับ ชงไม่ได้จังหวะครับนะฮะ โอ้พยายามที่จะหาช่องพื้นที่ว่างครับนะฮะสำหรับเจ้าไทย ก็ต้องวิ่งแล้วครับนะฮะ ตัวยกไม่ถึงว่า 100% ครับสำหรับ
2-7
ตัวยก พี่ไหมดาวคะนองครับ โอ้โหเกี่ยวด้วยหลังเท้าไปไหนครับจังหวะนี้ เนียนมากครับ ตักห้วยขวางนี่ถนัดหลังเท้าอยู่แล้วครับสำหรับตักห้วยขวาง คู่ท่านที่ FC เพื่อนสมาชิกที่กำลังชมอยู่นี้ครับซ้ายสุดฝั่งผู้บรรยายตักห้วยขวางแล้วก็เสื้อสีน้ำเงิน โหมดโมบายประจำค่ายวงเวียน 22 ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับนะฮะเจ้าไทยสแกงามถอดเสื้อและไหมดาวคะนองครับเป็นตัวยกอิสระนะครับเหลี่ยมเสิร์ฟแปร แลกข้ามระหว่างเจ้าไทยสแกงามแลกข้ามกับตักห้วยขวาง ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีแล้วครับอยู่ที่จังหวะตัวยกครับ ตัวเตะก็พอๆกันนี่
เริ่ม
<laughs> นะทางด้านกรรมการก็ถามหาพี่ป้างเลยครับ
2-7
ไม่ดูลูกน้องเลยครับ <laughs> เกี่ยวด้วยซ้ายไงครับ จังหวะไวมาก แอดมินก็ติดหวัดนะครับเป็นหวัดด้วย <laughs> ขับรถส่งของทั้งวันเลยครับช่วงกลางวันเมื่อกี้นะฮะ ขับรถตากฝนส่งของครับ ขับมอเตอร์ไซค์ส่งของทั้งวันเลยเมื่อเช้า ตั้งแต่เช้าเลย พรุ่งนี้นะครับจะมีคิวที่เพชรเกษม68นะครับนะฮะติดตามกันได้ ผ่านเพจบนกระดาน Facebook ของนัดไก่แจ้นะครับเป็นตรงกับวันเสาร์นะครับใครที่ลงรายการไว้ก็ไปแต่หัววันนะครับสำหรับเพชรเกษม68นะฮะเราก็ ทีมงานของไก่แจ้น่าจะไปไลฟ์สดตรงนั้นหรือเปล่านะครับยังไม่มีการยืนยันนะครับ
2 7
2-7ครับกลับมาสู่เกมครับ เปิดง่ายๆ ตักห้อยขวางห้อยหัวเลยครับโอ้โห รอห้อยหัวอีกเลยครับ ตักห้อยขวางนี่กระโดดสวยมากนะกระโดดสวยแล้วก็ พื้นที่สวิงเนี่ยกำลังก็ดีอยู่แล้วครับสำหรับตัก
น้ำลายน้ำลาย
7 2
7-2ครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่มูดโมบายครับ
ลำบาก
เจ้าไทยโอ้โห ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เตะจัดอีกคนหนึ่งแล้วครับสำหรับเจ้าไทย
น้ำลายต่อไหม2-1
2
เหลี่ยมบ้าไก่เหลี่ยมเบา ไก่เหลี่ยมเบาไก่เหลี่ยมบ้า
เห็นพี่เปี้ยวอุดรแวบๆฝั่งน้องเมย์ เตะ ก็ ได้อยู่บ้านนะครับพี่
2-7ครับ เกมเสิร์ฟอยู่ที่ไหมครับ
แต่ดอเตะแปรข้ามปี
โอ้โห ก็ง่ายแล้วครับจังหวะของโมดโมบายเนี่ยครับเพียงแค่ยื่นไปหน้าเน็ตบนจุดนัดพบครับ นะฮะ ก็มีความคล่องตัวอยู่แล้วครับสำหรับ ทางตักห้อยขวาง พร้อมที่จะสวิงอยู่แล้วล่ะครับ
2ครับค่อนข้างขาดนะครับฝั่งเสียโม่นำ
7-2ครับเกี่ยวด้วยซ้ายง่ายๆไปไหมครับโอ้โห
ลูกเสิร์ฟ ดีกว่าฝั่งนู้นนะฮะ
จีฝั่งโมดโมบายคนเดียวเลยแหละครับสำหรับเจ้าไทย
ด้วยนะฮะ เกมกินเกมอีก ที่ ส่งผลทำให้แต้มค่อนข้างขาดนะครับ สุรศักดิ์และก็ที่
นาไก่แจ้ ไก่นัดไก่แจ้ไม่มานะครับวันนี้ครับนะฮะนัดไก่แจ้ไม่มานะครับ
2 7
2-7ครับ
ปั่นเข้าหน้า
โอ้โห โดนลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ โอ้โหอันตรายมากครับสำหรับลูกเสิร์ฟพี่ไหม
ออกลูกเสิร์ฟได้ครับเสียสมัย
มาเป็นประจำอยู่แล้วครับไหมดาวคะนอง
ปั่นตรงนี้
ขวาสุดแล้วครับ
โดนได้ยกขึ้นมาโดนครับ
โอ้โห เอาละครับอย่าชะล่าใจครับเกมการพนันอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะฮะอย่าประมาทครับ
ลูกที่ทำให้ฝั่งทาง
4-7ครับ โอ้โหเกมเสิร์ฟของพี่ใหม่มาแล้วครับ เปิดเกมเสิร์ฟแล้วครับเข้าซ้ายสุดบ้างครับ ห้อยหัวสวยแล้วครับ จังหวะสวิงของตักไม่ขวาง
2-2หามาครับ2-2 ครับ2-2หามาเลย
สวัสดีคุณพายุสายลมด้วยนะครับสวัสดีคุณน้องภูมิ นะครับสวัสดีทุกท่าน ทั้ง182ท่านด้วยนะครับ แฮมและจุดครับทำหน้าที่บรรยายแทนของทางด้านเทพโย น่าจะไปกินข้าวหรือเปล่าครับหรือจะไปหาเหลี่ยม ตะกร้อง่วงหรือเปล่า <laughs> สำหรับเทพโยไปไหนก็ไม่รู้นะครับนะฮะ ก็วันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นวันสบายๆที่สนามพุทธบูชาซอย39แล้วครับ นะครับเราจะทักทายบรรดาเพื่อนสมาชิกไปด้วย แล้วก็พร้อมสอดแทรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับวงการเซปักตะกร้อสายเดิมพันนะครับที่สนามพุทธบูชาซอย39ครับ นะครับ คู่นี้คุณตั้มคนเดิมคู่นี้เดิมพันกันที่ 5,000 บาทครับฝั่งละ 5,000 ไม่น่าจะเกินนั้นนะครับ พี่ใหม่ก็สู้แค่ 5,000 แล้วครับนะครับ เปิดมาจังหวะแรกเนี่ยก็ วงเวียน22กรกฎาคมเป็นต่อที่ 5-4 ครับจังหวะ ตัวยกเกมเก็บเกมเกี่ยวประสบการณ์ก็เป็นต่อกันเยอะแล้วครับ ถ้าเปรียบเทียบพี่ไหมและกับโมดโมบายแล้วก็ ความสดก็อยู่ที่โมดแล้วครับนะฮะจังหวะนะครับ ความนิ่งก็จะอยู่ที่พี่ไหมนิดๆนะครับแต่ ราคาประสิทธิภาพเนี่ย ก็ต้องเสียโมดนะครับที่ประคับประคองจังหวะได้ดี สวัสดีคุณไปชานลันการลานไก่ชนด้วยนะครับเป็น FC ประจำ นะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนะครับ นะฮะมือไม่นิ่งครับ นี่ครับเปิดหนึ่งจังหวะง่ายๆครับ ห้อยหัวเลยครับโอ้โห ค่ายลาดวิถีวันนี้เนี่ยมากันหลากหลายคนครับนะฮะ หลังเท้าเมื่อกี้ หลังเท้าของทางด้านของ ค่ายลาดวิถีก็แพ้ไปครับค่ายแพ้ให้กับค่ายพุทธบูชาไปครับนะครับ3-1นะครับ เกมมันไปนานนะครับ4-8ครับ ห่างกันแค่4แต้ม เช็คด้านขวาของเสียโมดโมบายมั้งครับห่างแล้วครับโอ้โห ก็พยายามที่จะวิ่งเข้ามาสวิงครับ ลูกมันไม่เข้าไปไม่บนจุดนัดพบครับนะก็เป็นเรื่องลำบากแล้วครับ สำหรับตั๊กห้วยขวาง ตั๊กห้วยขวางนี่เตะสวยมากนะคุณไพจารย์ เป็นนักตะกร้อที่ ถนัดเรื่องหลังเท้าด้วยนะครับเป็นตะกร้อที่เวียดเดี่ยวแต่ช่วงหลังๆเนี่ยตั๊กห้วยขวางเนี่ย ไปออกสื่อที่เพชรเกษม91นะครับ ซอย91นะฮะสนามบอกคุณย่านะครับ ตักทิมห้วยขวางค่ายของราชวิถีนะครับก็ไปออกสื่อทางนั้นนะเราก็ไม่ได้ติดตามกันนะครับ แต่เชื่อได้เลยว่าตั๊กห้วยขวางนี่มีความสดอยู่แล้วล่ะครับนะฮะ มีพกพาความสดอยู่แล้ว เกมทั้งสองเนี่ยทั้งตั๊กห้วยขวาง โมดโมบายค่ายวงเวียน22แล้วก็ไหม ดาวคะนอง ไทยสแกงามเนี่ยเกมอยู่ที่ตัวยกแล้วครับ ใครที่สามารถประคับประคองได้ก็เอาไปกินแล้วครับเงินรางวัล เปิดด้วยซ้ายง่ายๆครับ นี่ฮะโอ้โหเจ้าไทยครับ ไม่ใช่ตะกร้อลากเตะครับนะฮะเจ้าไทยก็พยายามที่จะเตะครับ นะฮะ ก็ต้องยอมรับครับเด็กวัยรุ่นคนนี้น่าจับตามองครับในฝั่งธนครับสำหรับ เจ้าไทยสแกงาม9-6แล้วครับห่างกันแค่3แต้ม
ไป
เปิดง่ายๆด้วยหัวครับ
เลยเตะตัวไหน
ห้อยหัวเลยครับโอ้โหเกี่ยว ด้วยหลังเท้าง่ายตักไม่ขวางโอ้โห
รอเตะ
นี่ฮะจังหวะไล่ตะกร้อของเสียโมดโมบายนี่ไล่ทุกเม็ดทุกมุมจริงๆครับนะฮะจังหวะไล่ตะกร้อของเขาเนี่ยเจ้าทิมครับนะฮะ ทิมลาดวิธีครับ ออกมาวอร์มเลยครับนะครับ ไล่จังหวะได้ทุกเม็ดทุกหน่วยจริงๆสำหรับโมดโมบายเนี่ยก็ต้องยอมรับครับนะฮะ ไล่ดีจริงๆครับจังหวะวันนี้10-6ครับ ห่างกัน4แต้มครับ
อะไรบ่ายสาม
เอาเขาเตะตอนบ่าย
เกี่ยวด้วยซ้ายง่ายๆครับเจ้าไทย ห้อยหัวหรือเปล่าโอ้จังหวะนี้ โอ้โห เป่าปากแล้วครับจังหวะของเจ้าไทยนี่ออกได้ยังไงฮะเหลือเชื่อตัวเองจริงๆอ่ะ
อ๋อไม่เตะโอเคโอเค
วันไหนวันไหนวันไหน วันไหน วันอาทิตย์ไปไม่ได้มีคู่
ไทยกับปีศาจได้ไหมไทยกับปีศาจไม่ได้ครับห่างกันเยอะนะ ห่างกันเยอะครับตัวยกห่างกันเยอะนะครับ นี่ฮะจังหวะ
เมื่อกี้ไป
โอ้โห
คุยน้ำลายมานะครับ หลวงพี่ถูกใครจะไปไหนนะ
ตัวยกนี่มันห่างกันนะครับนะฮะคุณไผ่จันทร์คือตัวยกทางด้านของพี่ไหมนี่ไม่สามารถแสดงรายละเอียดได้นะครับ ก็ตัวเตะก็ยังพอๆละกันละครับนะฮะความฟิตพอๆกัน
ก็เปิดให้ครับ
เจ้าไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าเตะไม่ได้นะสำหรับ คุณไผ่จันทร์เจ้าไทยเนี่ยสามารถเตะได้แต่ตัวยกก็ต้อง 100% จริงๆนะครับนะฮะ ถ้าจะเอาพี่ป้างมายกแทน พี่ไหมดาวคะนองเขาก็ไม่เอาอีกแล้วครับนะจังหวะนี้คือแผลนี้ พูดง่ายๆถ้าประกบจีบเหลี่ยมแล้วโปรโมเตอร์โยกันเทพเนี่ยจีบเหลี่ยมถูกที่ถูกเวลานะครับแต่พี่ไหมนี่ไม่สามารถแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับเกมยกได้ ก็ต้องว่าอย่างว่าละครับจังหวะมันไม่ไปตามเกมที่กำหนดไว้ จินตนาการดีแล้วครับสำหรับพี่ไหมนะดูแล้วครับ อยู่ไปอยู่มาก็สวิงตัวแล้วครับนี่ฮะ โอ้ เกมไปแล้วครับนะครับ โอ้โห
มีอีกแค่คู่สองคู่นะครับแต่คงไม่เป็นไรเพราะว่าแบตจะหมดแล้วนะครับ
นี่แหละครับจังหวะของตะกร้อนะฮะเสียมดโมบายควงคู่กับตักห้อยขวางนะครับ ชนะทางด้านของไทยสแกงามแล้วก็ไหมดาวคะนองไปด้วยสกอร์ 12-6 นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแฮมน้อยร้อยจุดจะทำหน้าที่บรรยาย
เลี้ยงครับ
เกมต่อไปหรือเปล่า
ลงมา
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะไลฟ์สดกันยาวๆเลยนะครับ
เก่งกับเตยครับเก่งกับเตย
ทิมกับตักหรือเปล่าครับนะฮะ ตักห้อยขวางจะลงอีกหรือเปล่านะครับ
ชุดสีเหลือง
นะฮะ
นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ
นะฮะ
เจ้าเตยกับเก่งนะครับที่เก่งที่โพลำสังหลวงครับ
ก็ต้องยอมรับครับนะครับ
ต้นจากนี้ครับโจ้ทีมนะครับไม่เสีย
ก็ต้องยอมรับทั้งสภาพเอาละครับโจทิมลงไหม
พยาน อยากจะเพียรดูหน่อยนะครับ
โจทิมลงไหมครับ โจทิม
อย่าน้ำลายเยอะแล้วก็
แอดมินไม่เคยได้ภาคคู่ของโจทิมเลยครับ นะ
แต่เรียกกับปีศาจสองงานเลยเรียกสนาม
โจทิม ทีมก็พร้อมแล้วนะครับนะฮะนะครับค่าย รัฐวิถีครับขนมาพละกำลังกันมาเยอะครับ
จะได้เที่ย
นะครับ
แบกแบกแบก
อุดรจะผ่านหรือเปล่า
แบก แบก
เป็นทางการเลย
แบก แบก
ชิง 10,000 บาทนะครับคู่นี้ครับ นำทีมโดยเพชรเกษมนะครับเสียเล็กครับ นะครับเจ้าเตยครับเบอร์39ครับ ตอนนี้กำลังรวบรวมเงินรางวัลนะครับเขาไม่ใช่เก่งว่ามะขามนะครับ คู่นี้ครับเล่นพิเศษนะครับไม่เกิน15 นาทีครับ ต่อคู่นี้ครับต่อคู่นี้เลย พี่เชียร์พี่เชียร์ รางวัลครับ ชิง10,000นะครับ นะครับนักกีฬาเมื่อกี้รับรางวัลด้วยครับ
ยัง โอ้ตัวเขานึกว่าแต่คลิปแล้ว ก็ตัดสิก็พิมพ์ใหม่สิ